สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาผิวแห้งแห้งมากๆ แห้งขนาดที่ว่าจับไปแล้วโอ้โหมันสากจังเลยนะคะ มันไม่นุ่มมันไม่ฟูมันไม่เด้งแล้วริ้วรอยเนี่ยเยอะแน่นยับไปหมดทั้งหน้า แนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะ Vital คือดีจริงๆ นี่ ตัวนี้เนี่ยมิ้นจะบอกเลยนะคะว่าเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้ค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและอ่อนโยนกับหน้าเรามาก เวลาเราแต้มไปที่หน้าของเราแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมแล้วเราก็ปาดฟ้าบเขาจะกลายเป็นน้ำหลังจากนั้นเราก็ตบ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 ให้ทั่วหน้า หลังจากนั้นก็เกลี่ยได้เลยนี่ทาใต้ตาได้เลยอ่อนโยนมากนะคะ ทาให้ทั่วหน้า เราจะรู้สึกเลยนะคะว่าหน้าเราอะนี่ มันจะอิ่มน้ำมันจะฉ่ำน้ำหน้ามันจะแบบฟูขึ้นมา นี่ดูผิวนะคะ มันจะเด้ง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 แบบเนี้ย แล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จะรู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยเนี่ยมันลดเลือนลง มันแลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะอะไร หน้าเรานุ่มหน้าเราฟู โอ้โห คือดีอ่ะ แนะนำให้ใช้เลยนะคะ แล้วคุณจะชอบ